ไม้กวาดเก่าๆ อันนี้ ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีความลับซ่อนอยู่ ตอนเด็กๆ เรามักจะเห็นแม่ก้มๆ เงยๆ ใช้ไม้กวาดอันนี้กวาดบ้านทุกวัน กวาดตั้งแต่เช้าตรู่จนแดดเริ่มร้อน แม่ไม่เคยบ่นสักคำ แม้แต่ตอนที่ไม้กวาดเริ่มเก่า เริ่มผุพัง เราเคยถามแม่ว่า ทำไมแม่ไม่ซื้อไม้กวาดใหม่ แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย แม่แค่ยิ้มแล้วบอกว่า ไม้กวาดอันเนี้ยมันคุ้นมือแม่แล้วลูก แล้วมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ตอนนั้นเรายังเด็ก เราไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมแม่ถึงผูกพันกับไม้กวาดเก่าๆ อันนี้ แต่พอโตขึ้นเราถึงได้รู้ว่า ไม้กวาดอันนี้ไม่ได้เป็นแค่ไม้กวาด แต่มันคือความรัก ความอดทน และความเสียสละของแม่ที่คอยดูแลบ้าน ดูแลเราให้สะอาดน่าอยู่เสมอ ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวความรักของแม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าของใช้เก่าๆ ของแม่มักจะมีความทรงจำดีๆ ซ่อนอยู่เสมอ แล้วของชิ้นไหนของแม่ที่ทุกคนรู้สึกผูกพันมากที่สุด ลองเล่าให้เราฟังบ้างนะ เผื่อเราจะได้เอาไปเล่าต่อให้คนอื่นๆ ฟัง